สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชวรา นาคช่วย นักศึกษาปริญญาตรี คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ รหัสนักศึกษา 64010447 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอ dashboard เกี่ยวกับสถิติข้อมูลประชากรในประเทศไทยประจำปี 2563 ค่ะ จาก dashboard นะคะจะเห็นได้ว่า ด้านบนจะแสดงจำนวนประชากรในประเทศไทย มีทั้งแบ่งเป็นเพศชาย เพศหญิง และมีข้อมูลแสดงเนื้อที่ของประเทศไทย และความหนาแน่นต่อตารางกิโลเมตรของประเทศไทยค่ะ ด้านล่างลงมานะคะ จะแสดงตารางเป็นชื่อจังหวัดจำนวนประชากร เนื้อที่เป็นหน่วยตารางกิโลเมตร และความหนาแน่นต่อตารางกิโลเมตรของแต่ละจังหวัดค่ะ และตารางถัดมานะคะ จะแสดงถึงชื่อภาคจำนวนประชากรในแต่ละภาค เนื้อที่ในหน่วยตารางกิโลเมตร และความหนาแน่นในหน่วยคนต่อตารางกิโลเมตรของแต่ละภาคค่ะ ส่วนด้านล่างสุดนะคะ จะแสดงเป็นแผนภูมิในรูปแบบต่างๆ อันแรกนะคะจะแสดงเป็นแผนภูมิแท่งจะแสดงจำนวนประชากรในแต่ละจังหวัดค่ะ และอันที่สองนะคะจะเป็นแผนภูมิโดนัทแสดงเปอร์เซ็นต์ของประชากรในแต่ละภาคค่ะ ดิฉันจะสาธิตให้ดูนะคะ ถ้าเราอยากรู้จำนวนประชากรของภาคใต้ เราก็กดไปที่ภาคใต้ค่ะ นี่นะคะจะแสดงข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับภาคใต้ออกมา ถ้าเราอยากรู้แต่ละจังหวัดเราก็คลิกไปที่แต่ละจังหวัดค่ะ เช่นดิฉันจะคลิกไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นจำนวนประชากรของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ